ทำตัวทุ่นลอยน้ำก็คือจะเอาตัวท่อดูดน้ำเนี่ย ดูดน้ำจากกลางสระนะครับ ขึ้นมา ตัวฝั่งนะครับ ก็เลยมาสร้างตัวทุ่นลอยน้ำนะครับ อุปกรณ์ก็ หาเก็บเก็บเอา ตัวทุ่นเนี้ย ผมทำเป็นทั้งหมดสามชุด เพราะว่าจะใช้เป็นท่อ hdpe นะครับ ก็คือ อ่ะหนึ่งตัวตัวทุ่นหนึ่งใส่สองสองกระติกเนี้ยจะสองอันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่จะอยู่กลางสระเนี่ยที่วางแผนไว้ก็คือจะใช้กระติกสี่ใบนะครับ แล้วก็ใช้เป็นโครง แต่ตัวโครงเนี้ยจะไม่จะไม่ได้จมน้ำเพราะว่าเราครอบไว้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหัวกระโหลกดูดน้ำนะครับสองนิ้วครึ่ง จะออกมาประมาณนี้ อันนี้ตัวท่อที่เราจะใช้ก็คือตัวท่อ hdpe ตัวนี้เลย ก็ประมาณสัก สิบ เมตร เดี๋ยวต่อท่อ เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวต่อต่อขึ้นฝั่งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนึง